ศาลอุทธรณ์ภาคสี่มีคำพิพากษาแก้โทษ นายชัยพลวิภา หรือที่รู้จักกันในชื่อลุงพล จากข้อหาประมาทเป็นเหตุให้ผู้อื่นถึงแก่ความตาย เป็นข้อหาเจตนาฆ่าโดยเล็งเห็นผล พร้อมตัดสินจำคุก สิบห้า ปี นอกจากนี้ยังมีความผิดฐานพรากเด็กอายุไม่เกิน สิบห้า ปี โดยไม่มีเหตุอันสมควร โทษจำคุก สิบ ปี และความผิดฐานอำพรางศพอีก หนึ่ง ปี รวมโทษจำคุกทั้งหมด ยี่สิบหก ปี นายรณรงค์แก้วเพชร ทนายความเปิดเผยผ่านเพจ ทนายคู่ใจ ว่าศาลยุติธรรมได้เผยแพร่สรุปคำพิพากษา ซึ่งชี้ให้เห็นถึงความขัดแย้งระหว่างสองครอบครัว ครอบครัวนายชัยพล ครอบครัวน้องชมพู่ เป็นชนวนเหตุสำคัญในคดีฆาตกรรม พร้อมระบุว่าศาลไม่อนุญาตให้ประกันตัว เนื่องจากโทษหนักและเกรงว่าจะหลบหนี ในคำวินิจฉัยของศาลอุทธรณ์ภาคสี่ระบุชัดว่าเจ้าหน้าที่ตำรวจทำคดีนี้ตามอำนาจหน้าที่อย่างตรงไปตรงมา ไม่พบการปั้นแต่งพยานหลักฐาน แม้ไม่มีประจักษ์พยาน แต่พฤติการโดยรอบทำให้เชื่อได้ว่าน้องชมพู่ถูกพาขึ้นเขาภูเหล็กไฟ ก่อนถูกตัดผมและถอดเสื้อผ้าเพื่ออำพรางคดี ผลตรวจทางนิติวิทยาศาสตร์ยังยืนยันว่ารอยตัดเส้นผมในรถของนายชัยพลมีองศา ยี่สิบหก องศา ตรงกับรอยตัดเส้นผมในที่เกิดเหตุ เมื่อพิจารณาหลักฐานทั้งหมดแล้ว ศาลจึงตัดสินว่านายชัยพลมีความผิดฐานฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา ทอดทิ้งเด็กจนถึงแก่ความตาย พรากเด็ก และร่วมกันกระทำแก่ศพก่อนการชันสูตร ลงโทษจำคุก ยี่สิบหก ปีและให้ชดใช้ค่าสินไหมทดแทนแก่ครอบครัวผู้ตาย รวม สองล้านห้าแสนห้าหมื่น บาท ส่วนนางสมพรหลาโพหรือป้าแตนได้รับการยกฟ้อง เพราะยังมีข้อสงสัยในพยานหลักฐาน ภายหลังคำพิพากษามีการยื่นขอปล่อยตัวชั่วคราวระหว่างฎีกา แต่ศาลฎีกาปฏิเสธ โดยให้เหตุผลว่าคดีมีความร้ายแรง กระทบความรู้สึกสังคม และมีความเสี่ยงที่จำเลยจะหลบหนี จึงสั่งให้คุมขังต่อ ความเคลื่อนไหวล่าสุด พบว่านายชัยพลถูกย้ายจากเรือนจำจังหวัดมุกดาหาร ไปเรือนจำกลางจังหวัดนครพนม ซึ่งรองรับนักโทษที่มีโทษสูงสุด ยี่สิบห้า ปี ระหว่างต่อสู้คดีในชั้นฎีกา โดยนางสมพรได้เดินทางไปให้กำลังใจสามี พร้อมยืนยันว่าจะสู้ต่อ แม้นายชัยพลยังยืนกรานปฏิเสธข้อกล่าวหา ด้านพลตำรวจโทเรวัตกลิ่นเกษร อดีตผู้บัญชาการปราบปรามยาเสพติด ออกมาวิเคราะห์ว่า หากนายชัยพลต่อสู้คดีจนถึงศาลฎีกา โทษที่ได้รับอาจไม่ต่ำกว่า ยี่สิบหก ปี และมีโอกาสถูกลงโทษหนักกว่าเดิม
นายลุงพลนายลุงพลนะครับที่ทุกท่านเรียกนายลุงพลนี่นะครับ ปรากฏว่า ศาลชั้นต้น ตัดสินจำคุก ยี่สิบ ปี นายพลไม่พอใจบอกว่าไม่ได้ทำผิดอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์เลย ตัดสินว่าเป็นฆ่าคนตาย โดยเล็งเห็นผล จำคุกเพิ่มเป็น ยี่สิบหก ปี ลุงพลไม่พอใจ จะฎีกา แล้วก็ยื่นหลักทรัพย์ขอประกันตัว ในระหว่างที่ฎีกา ผลออกมาแล้วครับศาลฎีกาไม่ให้ประกันตัว ผมพูดไปเมื่อวานแล้วนะครับ ขอบคุณ ท่าน องค์คณะ ที่พิจารณาเรื่องนี้นะครับเรื่องนี้เป็นที่สนใจของประชาชนคนไทยทั่วประเทศ ผู้ถูกฆ่าเป็นเด็กเพียงอายุสามขวบ นาย นายลุงพลไม่เคยสำนึกผิด ไม่เคยสำนึกผิดไม่เคยรับสารภาพ การที่ท่านไม่ให้ประกันตัว เพราะหนึ่งอัตราโทษสูงสองคาดว่าผู้ต้องหาจะหลบหนีขอบคุณอัยการนะครับขอบคุณทั้งอัยการด้วยนะครับทำเรื่องคัดค้านไปนะครับบอกว่านายชัยพลเนี่ยได้เงินบริจาคไปเนี่ยตอนนี้มีฐานะร่ำรวยนะครับ สามารถที่จะหนีได้ตลอดเวลานะครับ แล้วก็มีอิทธิพล นะครับมีอิทธิพลอิทธิพลที่ชาวบ้านไปหลงไหล เชื่อถือเขา โอกาสจะหลบหนีคดีมีอัตราโทษสูงจังหวัดก็อยู่ใกล้ชายแดน ก็ผมสรุปให้ชาวบ้านฟังนะครับ ไอ้นายลุงพลนี่ นอนคุกยาวๆนะครับนอนคุกยาวๆไปเลยนะครับ โอกาสจะได้ประกันตัวเนี่ย ถ้าผมมองในฐานะที่คร่ำวอดอยู่ในกระบวนการยุติธรรมมาตลอดเนี่ยนะครับ ก็นอนยาวไปเลยครับและผมคาดว่าภายในอีกสองปีเนี่ยคำพิพากษาศาลฎีกาอาจจะเพิ่มเป็น จากยี่สิบหกปีเป็นจำคุกตลอดชีวิต หรือประหารชีวิตครับ นะครับหรือประหารชีวิตนะครับ ไม่มีลดน้อยกว่ายี่สิบหกปีแล้วครับ นายลุงพลนี่มันมันฉลาด <laughs> มันฉลาดฉลาดน้อยนะครับ ฉลาดน้อย โอ้ยยังจะไปฎีกาอีกไอ้เวร นะครับ ผมแนะนำตั้งแต่ศาลชั้นต้นยังไม่ตัดสินแล้วนะว่ารับสารภาพซะเถอะนะครับ รับสารภาพซะเถอะแต่ก็ไม่เชื่อนะครับ เอฟ ซี ก็มาลุม ด่าผมนะครับ ก็เป็นไปตามอย่างที่ผมพูดใช่ไหมครับ แล้วท่านรอนะครับอีกสองปีไม่นานนะครับ ศาลฎีกาผมเชื่อว่านะครับ ไม่มีทางลดน้อยกว่า ยี่สิบหก ปี มีแต่จะเพิ่มนะครับ เพิ่มไปถึงจำคุกตลอดชีวิตหรือประหารชีวิตนะครับ ก็ทำใจให้สบายเลยนะครับทำใจให้สบายนะครับ เขาไม่สำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกเลยครับเขาไม่เคยสำนึกผิดเลยนะครับ เข้าไปอยู่ในเรือนจำก็ คงจะต้องไปรับกรรมในเรือนจำอีกนะครับ นะครับแล้วก็ ไม่รู้รุ่นพี่ๆ คนในเรือนจำนักโทษผู้ต้องขังในเรือนจำนี้เขาเกลียดมากนะไอ้พวกข่มขืนผู้หญิงฆ่าเด็ก ฆ่าพ่อฆ่าแม่เนี่ย ก้มหยิบสบู่ลำบากกันแล้วกันนะครับลุงพลรูปร่างหล่อด้วย <laughs> รูปร่างหล่อด้วยนะครับตามที่ เอฟ ซี เขาบอกลุงพลหล่อนะครับลุงพลหล่อนะครับ เข้าไปอยู่ข้างในก็ลำบากครับเดี๋ยวเดี๋ยวก็ฟังข่าวเถอะครับนะฮะ ผมเชื่อว่าเข้าไปข้างในเนี่ย โดนแน่โดนอัดถั่วดำแน่นะครับโดนอัดถั่วดำแน่นะครับมันเป็นสังคม สังคมชาวคุกเขาอยู่แล้วนะครับที่เขาจะ จัดการกันนะครับอย่างที่ท่านทราบจาก หลังพระนครออกมาเล่าให้ฟังหรือเอิญวัดใหญ่ออกมาเล่าให้ฟังเนี่ยนะครับมาเนี่ย